เจาะคิดส์ติดกระแส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะคิด
ติดกระแสค่ะ รายการที่จะหยิบยกสถานการณ์ในสังคม ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชนมาเล่าสู่กันฟังค่ะ
ดิฉันดิววรุณรัตน์กาลพันธ์และคุณไอซ์จิรพัฒน์เรืองสำราญ รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงเปิดเทอมแล้วนะคะคุณผู้ฟัง ปิดเทอมที่ผ่านมาได้ไปพักผ่อนที่ไหนมาบ้างคะคุณไอซ์
ได้พักผ่อนที่เกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลมาค่ะคุณผู้ฟัง ทัศนียภาพของที่นี่สวยงามไม่แพ้กับเกาะมัลดีฟส์เลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นมัลดีฟส์เมืองไทยเลยล่ะค่ะ
น่าอิจฉาคุณไอซ์นะคะที่ได้ไปพักผ่อนสมอง อีกทั้งยังเป็นที่ที่บรรยากาศดีอีกด้วย คุณผู้ฟังที่สนใจลองติดต่อคุณไอซ์หลังไมค์ได้นะคะ จะได้ลองไปสัมผัสบรรยากาศดีๆแบบคุณไอซ์บ้างค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณดิว นอกจากนี้เมืองไทยของเรายังมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามติดอันดับโลก และยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศด้วยนะคะ
ตามสโลแกนของการท่องเที่ยวไทยที่ว่าเที่ยวไทยครึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก และตอนนี้ยังมีโครงการรณรงค์การท่องเที่ยว เชื่อว่าคุณผู้ฟังคงจะคุ้นหูกันดีกับประโยคที่ว่า 12 เดือน 7 ดาว 9 ตะวัน คุณผู้ฟังที่สนใจสามารถขอข้อมูลได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
ได้เที่ยวกันทั้งปีเลยนะคะ กลับมาเข้าเรื่องของเรากันบ้างดีกว่าค่ะ วันนี้ในรายการของเรามีอะไรมาฝากคุณผู้ฟังกันบ้างคะคุณดิว
วันนี้ค่ะเรามีเหตุการณ์ที่เป็นข่าวโด่งดังบนหน้าหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งมาแล้วค่ะคุณผู้ฟัง คือเหตุการณ์ที่มีเด็กชายคนหนึ่งฆ่าเพื่อชิงทรัพย์แท็กซี่ โดยอ้างว่าเลียนแบบมาจากเกม GTA ของค่าย Rockstar ค่ะ
โดยเด็กคนนี้รับสารภาพค่ะว่าได้ก่ออาชญากรรมเพราะต้องการเลียนแบบเกม และคิดว่าเป็นเรื่องง่ายค่ะที่จะจี้แท็กซี่เหมือนกับที่ทำได้ในเกมค่ะ
โดยลักษณะของเกม GTA นี้นะคะคุณผู้ฟังจะเป็นเกมออนไลน์ที่มีลักษณะของการไล่ล่าฆ่าฟันค่ะ โดยผู้ที่เล่นเกมจะสวมบทบาทเป็นผู้ร้ายและไล่ฆ่าคนอื่นไปเรื่อยๆค่ะ
เป็นเกมที่มีความรุนแรงมากๆเลยนะคะคุณผู้ฟัง และนอกจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางภาครัฐ ก็จะมีการตรวจสอบเกมที่มีความรุนแรงทั้งหมด โดยเกม GTA ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งใน10เกมที่มีชื่อติดอันดับเกมที่มีความรุนแรงมากเลยล่ะค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะปกป้องเด็กๆออกจากเกมพวกนี้ได้นะคะ คงจะเป็นครอบครัวค่ะคุณผู้ฟัง ที่จะต้องคอยให้ความดูแลเอาใจใส่บุตรหลานของท่านในการเล่นเกมมากขึ้นค่ะ
แล้ววันนี้ค่ะคุณผู้ฟังเราจะมีแนวทางในการดูแลเด็กที่เล่นเกม จากนายแพทย์สุริยะเดลทีปาตี หัวหน้าคลินิกวัยรุ่น สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข ว่าเราควรจะดูแลบุตรหลานของเราอย่างไร ให้ห่างไกลจากเกมที่มีความรุนแรงไปรับฟังกันเลยค่ะ
ก็ควรจะเล่นเกมให้น้อยลง ถ้าเป็นไปได้ครั้งหนึ่งไม่ควรจะเล่นเกมเกินครึ่งชั่วโมง แสดงว่าพ้นครึ่งชั่วโมงไปแล้วควรจะพักสายตาแล้วก็ควรจะทำกิจกรรมอย่างอื่นแทน แล้ววันหนึ่งถ้าเป็นวันธรรมดาก็ไม่ควรจะเล่นเกมเกิน1ชั่วโมง เวลาที่เหลือควรจะพัฒนาทักษะของตัวเองด้วยกิจกรรมทางด้านอื่น มากกว่าที่จะใช้เพียงแค่เป็นเกมอย่างเดียว สำหรับเสาร์อาทิตย์เนี่ยซึ่งเป็นวันที่อยากจะมีเวลาเยอะหน่อยหนึ่งเนี่ยอย่างมากที่สุดก็ไม่ควรจะเกิน2ชั่วโมงโดยที่แบ่ง ออกมาเป็นช่วงเช้าช่วงเย็นแทนไม่ควรจะเล่นต่อยาวกันมีผลเสียต่อทั้งร่างกายจิตใจสังคมแน่ๆครับ
เป็นแนวทางการดูแลบุตรหลานที่ติดเกมออนไลน์นะคะ หวังว่าคุณผู้ฟังได้นำคำแนะนำดีๆเหล่านี้ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ค่ะ
นอกจากความร่วมมือของพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วนะคะคุณดิว ผู้ที่เล่นเกมเองต้องแยกแยะเกมกับความเป็นจริงให้ได้ค่ะ เมื่อเกิดการร่วมมือกันทั้งสองฝ่าย ปัญหาที่เกิดตามข่าวแบบเด็กที่เล่นเกม GTA ก็จะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปค่ะ
แล้ววันนี้นะคะคุณผู้ฟังเราได้นำคำแนะนำดีๆของแพทย์หญิงอัญชลีธีรวงศ์ไพศาลจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์เรื่องเมื่อเด็กติดเกมจะแก้ปัญหาอย่างไรจากบทความที่ว่าทำอย่างไรดีลูกไม่ยอมลุกออกจากหน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วการเรียนจะเสียหรือเปล่าลูกจะมีพฤติกรรมเลียนแบบเกมหรือไม่
โดยข้อแรกนะคะคุณผู้ฟัง หากเด็กติดเกมแล้ว ควรหาเวลาที่เด็กและผู้ปกครองหันหน้าเข้ามาคุยกันค่ะ โดยไม่แสดงท่าทีที่บ่น ดุ ด่า ว่าเด็กติดเกม และพยายามทำความเข้าใจว่าเด็กไม่สามารถควบคุมตัวเอง หรือตัดขาดจากเกมได้ ควรถามว่าเด็กคิดอย่างไร และจะแก้ไขอย่างไร โดยตั้งเป้าหมายร่วมกันค่ะ
ข้อต่อไปนะคะคุณผู้ฟังควรกำหนดวันเวลาในการเล่นเกมให้กับเด็กค่ะแล้วค่อยลดจำนวนเวลาการเล่นเกมลงได้เรื่อยๆจนได้เวลาที่เหมาะสมร่วมกันค่ะ
และอีกข้อหนึ่งนะคะคุณผู้ฟังที่ควรทำให้ได้ก็คือ ควรมีเวลาอยู่กับเด็กให้มากขึ้นค่ะ พาเด็กทำกิจกรรมอย่างอื่นที่สนุกสนาน และเป็นกิจกรรมที่เด็กชอบ ยังเป็นการดึงเด็กให้ออกห่างจากเกมด้วยนะคะ
คุณผู้ฟังคะช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับเกมออนไลน์ที่จะทำให้ธรรมะเข้าใกล้เด็กวัยรุ่นมากขึ้นค่ะ
มันคือเกมอะไรเหรอคะคุณดิว น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
ถ้าอยากรู้นะคะว่าเป็นเกมอะไรเป็นเกมแบบไหนและจะน่าสนใจสักแค่ไหนติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
เจาะคิดติดกระแส
ผมมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น
ไม่จำกัดความคิด แค่กรอบสี่เหลี่ยม เรามองวัตถุมีชีวิต
ไม่ยึดติดกับอะไรเดิมๆ
I know well that going to the polls give me the knowledge about democracy
มีอิสรภาพทางความ คิด
and not taking things for granted.
ข้อมูลที่ใครๆเห็น ผมเห็นเป็นภาพ
เพราะความสำเร็จในชีวิตเริ่มต้นที่ความคิดสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ
เจาะคิด ติดกระแส
ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะ ตามที่สัญญากันไว้ค่ะ ว่าจะมีเกมออนไลน์ดีๆมาแนะนำค่ะ เกมนี้ชื่อว่าเกมอวตารค่ะ หรือ The Avatar ค่ะ เกมมีลักษณะอย่างไรบ้างคะคุณดิว
เป็นเกมที่มีลักษณะเหมือนโลกเหมือนจริงค่ะ เป็นเกมที่สร้างขึ้นมาเพื่อช่วยแก้ปัญหาเด็กติดเกม โดยเน้นความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับศีล สมาธิ ปัญญา ความรู้ทางด้านภาษาไทย นอกจากนี้นะคะยังช่วยให้เด็กรู้จักคิดวิเคราะห์ เรียนรู้การตัดสินใจด้วยเหตุผลค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ฟังผู้เล่นยังสามารถสร้างหน้าตาของตนเองให้เข้าไปอยู่ในเกมได้ค่ะ และยังสามารถเข้าไปพูดคุยกับผู้เล่นท่านอื่นๆได้อีกด้วยค่ะ
แล้วภายในเกมจะมีการต่อสู้ของฝ่ายธรรมะกับอธรรม แต่เกมอวตารไม่ได้มีเรื่องราวของความรุนแรงแต่อย่างใดนะคะ โดยอาวุธที่ใช้ในการต่อสู้จะเป็นพลังแห่งความดีค่ะ ที่จะช่วยกำจัดเหล่ามารให้หมดไป และไม่ให้มารมาประพฤติอยู่ออกนอกลู่นอกทางค่ะ
เป็นเกมที่น่าสนใจมากจริงๆค่ะคุณดิว น่าจะเป็นทางออกที่ดีของเด็กที่กำลังติดเกมให้มีคุณธรรมมากขึ้นนะคะ
คุณไอซ์คะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงท้ายรายการของเราแล้วล่ะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ ขอขอบคุณสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส และโครงการสื่อสร้างสรรค์สำหรับเยาวชนที่มอบโครงการดีๆและโอกาสให้รายการเจาะคิดติดกระแสได้เป็นอีกหนึ่งสื่อสร้างสรรค์ที่จะช่วยรณรงค์เรื่องของเกมกับปัญหาความรุนแรงในวัยรุ่นให้ทุเลาลงได้ค่ะ
และทางรายการของเราหวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจะสามารถนำสิ่งดีๆที่ได้รับในวันนี้ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ คุณผู้ฟังสามารถแนะนำและติชมรายการได้ที่ www.nitedbangkok.com นิเทศแบงคอกสะกดง่ายๆนะคะ NITADEBANGKOK ค่ะ นอกจากจะติชมรายการและผลงานของพวกเราแล้ว ยังมีผลงานของนักศึกษาของมหาวิทยาลัยกรุงเทพอื่นๆมากมาย น่าสนใจมากๆเลยนะคะคุณผู้ฟัง แล้วกลับมาพบกับดิฉันและคุณไอซ์ได้ใหม่ในรายการเจาะคิด
ติดกระแสสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เจาะคิดส์ ติดกระแส